หรือลูกบางคนน่ะอยู่สุขสบายก็ไม่รู้ว่าพ่อแม่น่ะกินแบบไหนก็ตาม คือเขาจะไม่รู้เลย บางทีเราจำเป็นต้องเก็บเงินน่ะเพราะเพราะของมันเหลือเราเสียดาย เราทำแล้วก็เลยทำให้นึกถึงว่าคนอื่นๆเขาก็อาจจะเป็นเหมือนเรา ก็ได้ แต่ก็เคยลงเพื่อให้ดูเพื่อว่าเป็นการรันทดนะ แต่เราอยากให้ทุกคนเห็นว่าชีวิตจริงมันคือแบบนี้ในบางครั้งอ่ะ สิ่งนี้มันมีค่าที่สุดนะที่อื่นก็เป็นแบบนี้นะ พ่อแม่บางคนก็ไม่รู้นะว่าลูกต้องกินแบบไหนข้างรั้ว อะไรก็ตามเนี่ย มาม่าก็ใส่ลงไปอย่างเงี้ยเนาะเนาะก็ดันหม้อข้าวออกแค่เนี้ย มันก็สุกแล้วพูดถึงอ่ะจะสุกอันนี้ถ่ายคลิปมันก็เลยรอให้สุกมากกว่านี้อ่ะเราต้องการพูดถึงอ่ะ แค่นี้ก็เยอะนะพูดถึงอ่ะมีข้าวด้วย แต่ก่อนตอนเด็กๆอ่ะเราต้มมาม่าเราก็ยังกินกับข้าวเนี่ยข้าวมันเหลืออยู่ในหม้อ ในบางครั้งมันไม่มีจริงๆก็ต้องแบบนี้นะ แต่ถามว่าวันนี้มีไหมมันก็พอมีแต่ว่าที่ทำแบบนี้ข้าวที่เหลือ เขาก็กินกันนะ อันนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะทุกคน เนี่ยเราก็จะถอดปลั๊ก เนี่ยเราใส่ลงไปอย่างเงี้ย ใครที่เคยทำงานโรงงานน่าจะรู้นะหรือทำงานไม่ได้ทำงานโรงงานก็ตามแต่ไปอาศัยอยู่ที่อื่นน่ะ มันก็บางคนที่อื่นก็เป็นแบบนี้นะ พ่อแม่บางคนก็ไม่รู้นะว่าลูกต้องกินแบบไหนก็เลยเอามาต้ม เอามาม่าน่ะมาต้มอย่างเงี้ยล้างหม้อทีเดียวนะทุกคน เราก็ไม่รู้ว่าหม้อมันจะเสียหรือเปล่านะ เคยทำงานที่ ที่ใครอีกหลายๆคนอาจจะเคยผ่านมาก็ได้ อันเนี้ยไม่ได้ลง ห่อเดียวอ่ะบางคนสามารถกินได้สองคนก็มีนะ มันคือแบบ มันคือสิ่งที่เป็นไปได้จริงๆในชีวิตน่ะ ห่อเดียวอ่ะบางคนสามารถกินได้สองคนก็มีนะ มันคือแบบ มันคือสิ่งที่เป็นไปได้จริงๆในชีวิตน่ะลงเพื่อให้ดูเพื่อว่าเป็นการรันทดนะ แต่เราอยากให้ทุกคนเห็นว่าชีวิตจริงมันคือแบบนี้ในบางครั้งอ่ะ สิ่งนี้มันมีค่าที่สุดนะที่อื่นก็เป็นแบบนี้นะ พ่อแม่บางคนก็ไม่รู้นะว่าลูกต้องกินแบบไหนเพราะของมันเหลือเราเสียดาย เราทำแล้วก็เลยทำให้นึกถึงว่าคนอื่นๆเขาก็อาจจะเป็นเหมือนเรา ก็ได้ แต่ก็เคยไหมสักคนอ่ะเราไปทำงานอยู่ที่อื่น เราไปทำงานอยู่ที่อื่นนะทุกคนเนี่ยเราใส่ลงไปอย่างเงี้ย ใครที่เคยทำงานโรงงานน่าจะรู้นะหรือทำงานไม่ได้ทำงานโรงงานก็ตามแต่ไปอาศัยอยู่ที่อื่นน่ะ มันก็บางคนหรือลูกบางคนน่ะอยู่สุขสบายก็ไม่รู้ว่าพ่อแม่น่ะกินแบบไหนก็ตาม คือเขาจะไม่รู้เลยบางทีเราจำเป็นต้องเก็บเงินน่ะ ถ่ายคลิปยาวแค่นี้นะทุกคนอยากบอกให้รู้ว่าสู้ๆนะทุกคน สวัสดีจ้ะข้าวที่เหลือ เขาก็กินกันนะ อันนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะทุกคน เนี่ยหยองก็จะถอดปลั๊ก ห่อเดียวอ่ะบางคนสามารถกินได้สองคนก็มีนะ มันคือแบบ มันคือสิ่งที่เป็นไปได้จริงๆในชีวิตน่ะไหมสักคนน่ะเราไปทำงานอยู่ที่อื่น เราไปทำงานอยู่ที่อื่นนะทุกคน ที่ใครอีกหลายๆคนอาจจะเคยผ่านมาก็ได้ อันนี้ไม่ได้ หรือลูกบางคนน่ะอยู่สุขสบายก็ไม่รู้ว่าพ่อแม่น่ะกินแบบไหนก็ตาม คือเขาจะไม่รู้เลยบางทีเราจำเป็นต้องเก็บเงินน่ะพ่อแม่บางคนนะไปทำงานเพื่อเลี้ยงลูกอ่ะ จำเป็นต้องเก็บเงินจริงๆอ่ะ เราก็ต้องกินกันแบบนี้บางทีมาม่าซองเดียวก็แบ่ง ถ่ายคลิปยาวแค่นี้นะทุกคนอยากบอกให้รู้ว่าสู้ๆนะทุกคน สวัสดีจ้ะข้างรั้ว อะไรก็ตามเนี่ย มาม่าก็ใส่ลงไปอย่างเงี้ยเนาะๆก็อาจจะเป็นก็ได้ แต่สำหรับหยองหยองก็เป็นแบบเนี้ยน้อยมากที่จะได้เป็นคือฝนมันตกไปไหนไม่ได้นะมีอะไรก็กินกินกันไปก่อนก็เลยเอามาต้ม เอามาม่าน่ะมาต้มอย่างเงี้ยล้างหม้อทีเดียวนะทุกคน เราก็ไม่รู้ว่าหม้อมันจะเสียหรือเปล่านะ เคยทำงานที่ทุกคน นี่คือการต้มมาม่า มาม่าจริงๆต้มมาม่าถามว่าทำไมต้มมาม่าแบบนี้ เคยมี ที่ใครอีกหลายๆคนอาจจะเคยผ่านมาก็ได้ อันนี้ไม่ได้พูดถึงอ่ะ แค่นี้ก็เยอะนะพูดถึงอ่ะมีข้าวด้วย แต่ก่อนตอนเด็กๆอ่ะเราต้มมาม่าเราก็ยังกินกับข้าวเนี่ยข้าวมันเหลืออยู่ในหม้อ ทีเนี้ย พอถึงเวลาข้าวมันเหลืออยู่ในหม้อเราก็ไม่อยากจะต้มมาม่าในแก๊สมันไม่มีแก๊สจริงๆนะทุกคน ใช้วิธีนี้ข้าวมันก็ดันหม้อข้าวออกแค่เนี้ย มันก็สุกแล้วพูดถึงอะจะสุกอันนี้ถ่ายคลิปมันก็เลยรอให้สุกมากกว่านี้เราต้องการ ทีเนี้ย พอถึงเวลาข้าวมันเหลืออยู่ในหม้อเราก็ไม่อยากจะต้มมาม่าในแก๊สมันไม่มีแก๊สจริงๆนะทุกคน ใช้วิธีนี้ข้าวมันลงเพื่อให้ดูเพื่อว่าเป็นการรันทดนะแต่เราอยากให้ทุกคนเห็นว่าชีวิตจริงมันคือแบบนี้ในบางครั้งอ่ะ สิ่งนี้มันมีค่าที่สุดนะ ทุกคน นี่คือการต้มมาม่า มาม่าจริงๆต้มมาม่าถามว่าทำไมต้มมาม่าแบบนี้ เคยมี ถ่ายคลิปยาวแค่นี้นะทุกคนอยากบอกให้รู้ว่าสู้ๆนะทุกคน สวัสดีจ้ะไหมสักคนอ่ะเราไปทำงานอยู่ที่อื่น เราไปทำงานอยู่ที่อื่นนะทุกคน ห่อเดียวอ่ะบางคนสามารถกินได้สองคนก็มีนะ มันคือแบบ มันคือสิ่งที่เป็นไปได้จริงๆในชีวิตน่ะ พูดถึงอ่ะ แค่นี้ก็เยอะนะพูดถึงอ่ะมีข้าวด้วย แต่ก่อนตอนเด็กๆอ่ะเราต้มมาม่าเราก็ยังกินกับข้าวเนี่ยข้าวมันเหลืออยู่ในหม้อก็ต้องใส่ข้าวลงไปอีกข้าวก็คือข้าวที่เหลือนะทุกคน เราอยากให้ทุกคนได้เห็นว่าเนี่ยคือความเป็นจริงอะความเป็นจริงจริงๆหรือลูกบางคนน่ะอยู่สุขสบายก็ไม่รู้ว่าพ่อแม่น่ะกินแบบไหนก็ตาม คือเขาจะไม่รู้เลยบางทีเราจำเป็นต้องเก็บเงินน่ะเพราะไหมสักคนน่ะเราไปทำงานอยู่ที่อื่น เราไปทำงานอยู่ที่อื่นนะทุกคน ทีเนี้ย พอถึงเวลาข้าวมันเหลืออยู่ในหม้อเราก็ไม่อยากจะต้มมาม่าในแก๊สมันไม่มีแก๊สจริงๆนะทุกคน ใช้วิธีนี้ข้าวมันถ่ายคลิปยาวแค่นี้นะทุกคนอยากบอกให้รู้ว่าสู้ๆนะทุกคน สวัสดีจ้ะข้าวที่เหลือเขาก็กินกันนะ อันนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะทุกคน เนี่ยเราก็จะถอดปลั๊ก ข้างรั้ว อะไรก็ตามเนี่ย มาม่าก็ใส่ลงไปอย่างเงี้ยเนาะเนาะเพราะของมันเหลือเราเสียดาย เราทำแล้วก็เลยทำให้นึกถึงว่าคนอื่นๆเขาก็อาจจะเป็นเหมือนเรา ก็ได้ แต่ก็เคยหรือลูกบางคนน่ะอยู่สุขสบายก็ไม่รู้ว่าพ่อแม่น่ะกินแบบไหนก็ตาม คือเขาจะไม่รู้เลยบางทีเราจำเป็นต้องเก็บเงินน่ะ หรือลูกบางคนน่ะอยู่สุขสบายก็ไม่รู้ว่าพ่อแม่น่ะกินแบบไหนก็ตาม คือเขาจะไม่รู้เลยบางทีเราจำเป็นต้องเก็บเงินน่ะเพราะ ในบางครั้งมันไม่มีจริงๆก็ต้องแบบนี้นะ แต่ถามว่าวันนี้มีไหมมันก็พอมีแต่ว่าที่ทำแบบนี้ทุกคน นี่คือการต้มมาม่า มาม่าจริงๆต้มมาม่าถามว่าทำไมต้มมาม่าแบบนี้ เคยมีข้าวที่เหลือ เขาก็กินกันนะ อันนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะทุกคน เนี่ยเราก็จะถอดปลั๊ก ในบางครั้งมันไม่มีจริงๆก็ต้องแบบนี้นะ แต่ถามว่าวันนี้มีไหมมันก็พอมีแต่ว่าที่ทำแบบนี้เหลืออยู่ในหม้อนะที่เห็นขาวๆผัก <coughs> ผักบางทีอ่ะ เราอาจจะได้จากที่ไหนก็ตามเก็บหรือลูกบางคนน่ะอยู่สุขสบายก็ไม่รู้ว่าพ่อแม่น่ะกินแบบไหนก็ตาม คือเขาจะไม่รู้เลยบางทีเราจำเป็นต้องเก็บเงินน่ะเพราะเพราะของมันเหลือเราเสียดาย เราทำแล้วก็เลยทำให้นึกถึงว่าคนอื่นๆเขาก็อาจจะเป็นเหมือนเรา ก็ได้ แต่ก็เคย ทีเนี้ย พอถึงเวลาข้าวมันเหลืออยู่ในหม้อเราก็ไม่อยากจะต้มมาม่าในแก๊สมันไม่มีแก๊สจริงๆนะทุกคน ใช้วิธีนี้ข้าวมันที่อื่นก็เป็นแบบนี้นะ พ่อแม่บางคนก็ไม่รู้นะว่าลูกต้องกินแบบไหน ทีเนี้ย พอถึงเวลาข้าวมันเหลืออยู่ในหม้อเราก็ไม่อยากจะต้มมาม่าในแก๊สมันไม่มีแก๊สจริงๆนะทุกคน ใช้วิธีนี้ข้าวมันพ่อแม่บางคนนะไปทำงานเพื่อเลี้ยงลูกอะ่ะ จำเป็นต้องเก็บเงินจริงๆอะ่ะ เราก็ต้องกินกันแบบนี้บางทีมาม่าซองเดียวก็แบกก็ดันหม้อข้าวออกแค่นี้ มันก็สุกแล้วพูดถึงอะจะสุกอันนี้ถ่ายคลิปมันก็เลยรอให้สุกมากกว่านี้เราต้องการก็ต้องใส่ข้าวลงไปอีกข้าวก็คือข้าวที่เหลือนะทุกคน เราอยากให้ทุกคนได้เห็นว่าเนี่ยคือความเป็นจริงอะความเป็นจริงจริงๆข้างรั้ว อะไรก็ตามเนี่ย มาม่าก็ใส่ลงไปอย่างเงี้ยเนาะๆเหลืออยู่ในหม้อนะที่เห็นขาวๆผัก <coughs> ผักบางทีอะ เราอาจจะได้จากที่ไหนก็ตามเก็บลงเพื่อให้ดูเพื่อว่าเป็นการรันทดนะแต่เราอยาก